พี่น้องเอ๋ย บ้านเฮามีป่าไม้ พะนาป่าไผ่หนา สายธารารินไหล หมู่มัจฉาลอยล่อง มองจากสูงลงค้อย ทุ่งนาเขียวกว้างใหญ่ ข้าวสุกเหลืองกองก้ม ลมเย็นจ้อยค่อยม่วนใจแท้เด สำบายดี สำบายดีเพื่อนๆที่ฮักแพง พ่อแม่พี่น้อง หมดสู่คู่สู่คน มื้อนี้ผู้ข้าสุขสอยใสในนามชาวหนุ่มบัวละพาขอนำพาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง แนมจากสูงลงค้อยเห็นทุ่งนาเขียวเหลียวไปเบิ่งมีแต่ความสดใสงดงาม อ่า เขียวขจีไปด้วยป่ามันและข้าว บางอันก็กำลังกองก้ม บางอันก็สุกเหลืองก็มี นี่ธรรมชาติที่สดสวยงดงาม มีภูผาป่าดง มีห้วยน้ำคลองบึง